สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปุ๊จะพามาทำลาบปลาค่ะทุกคน นี่คือเนื้อปลาหมอที่พี่ปุ๊แกะเอาเนาะนี่พี่ปุ๊จะโขลกให้ละเอียดนะคะทำลาบเนาะคล้ายๆกับลาบปลาดุกแต่ว่าพี่ปุ๊อาจจะเฮ็ดมีน้ำขึ้นหน่อยนึงค่ะอันนี้มีพริกกับเนื้อปลาพี่ปุ๊ใส่ในโครกไว้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ปุ๊จะเอามาโขลกให้ละเอียดเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ปุ๊จังสิปรุงอีกทีนึงค่ะ หอมก็จะมีนี่ค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยว พี่ปุ๊ก็ได้ อันนี้คือข่าอ่อนนะคะข่าอ่อนเนาะนี่พี่ปุ๊ซอยข่าไว้ค่ะทุกคน นี่คือข่าอ่อนนะคะแล้วก็มีสะระแหน่ซอยต้นหอมผักชีที่พี่ปุ๊ซอยนะคะเนี่ยผสมกันไว้แล้วเนาะค่ะนี่อยู่ในนี่เลยนะคะนะอันนี้ก็คือใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้เด้อค่ะลาบปลานี่ทุกคนขาดบ่ได้อีหลีนี่ตัวนี้สิหอมมากเลยค่ะก็จะมีพริกอ่อนซอยเนาะค่ะมีพริกอ่อนซอยแล้วก็มีหอมแดงซอยน้อยนึงค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าต้มเนาะค่ะลาบปลามันต้องใส่สำหรับบ้านพี่ปุ๊นะคือถ้าเฮาบ่ได้ลาบแห้งเนาะถ้าลาบแห้งเฮาจังใส่แบบไอ้น้ำปลาก็ได้ค่ะที่แบบว่าบีบมะนาวใส่เนาะอันนี้พี่ปุ๊สิลาบแบบให้มีน้ำแน่นิดนึงค่ะแบบว่าบ่แม่นว่าเยอะแยะเนาะค่ะมาค่ะมาเบิ่งนำพี่ปุ๊เด้อเดี๋ยวพี่ปุ๊ก็จะโขลกเนาะจะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะนี่ตัวนี้ก็คือพี่ปุ๊จะโขลกจะตำแบบว่าให้ละเอียดเลยนะคะทุกคนนี่แบบนี้เลยค่ะนี่คือเราตำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะเด้อนี่พี่ปุ๊จะตำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันเลยค่ะหลังจากที่พี่ปุ๊โขลกแล้วเนาะค่ะเนาะโขลกแบบละเอียดแล้วเนาะพี่ปุ๊ก็จะใส่ข่านะคะพี่ปุ๊จะใส่ข่าลงไปแล้วค่ะนี่ใส่ข่าเฮาก็โขลกไปนำกันกับเนื้อปลาให้ข่ามันหอมเนาะค่ะนี่โขลกไปเลยค่ะนี่ค่ะนี่แหละค่ะทุกคนเฮ็ดบ่ยากดอกค่ะนี่หลังจากที่พี่ปูแบบว่าโขลกละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะทุกคนนะคะพี่ปูก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าที่พี่ปูต้มไว้นี่แหละค่ะนี่ค่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลยเห็นบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคือเฮาบ่ต้องใส่หลายเนาะใส่ไปก็ได้ค่ะทุกคนแบบใส่ไปเลยนะคะนี่ค่ะ คือแบบก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อแข็งๆ พี่ปุ๊จะใส่หอมใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ขวดลงเลยค่ะ <laughs> สไตล์พี่ปุ๊อีกแล้วนะคะ เลี้ยงเรานะคะ เฮาก็ตำแน่ ให้แบบว่า ให้ปลามันกับหอมกับใบมะกรูดผสมกันเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ พี่ปุ๊ลาบปลาเข็ง ลาบปลาหยังก็ซ่าง พี่ปุ๊สิเฮ็ดสไตล์แบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาดูกับพี่ปุ๊เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ แล้วได้นี่ทุกคน นี่ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่ มันก็บ่ได้ว่ามีน้ำหยังเยอะแยะเนาะค่ะ เพราะว่าเนื้อปลายิ่งเฮาตำ ยิ่งเฮาโขลกเข้าไปนี่ ปลานี่สิฟูมากเลยนะคะ เนื้อปลาสิฟูมากนะคะ ปลาหมอนะคะ พี่ปุ๊ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดเป็นน้ำแบบลาบปลาพี่ปุ๊ แต่ว่าพี่ปุ๊บ่ได้ใส่ข้าวคั่วนะคะ เพราะว่าพี่ปุ๊บ่ได้แบบว่า อันนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เป็นไงคะหน้าตา เป็นไง เป็นไงนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งนำกัน <laughs> ขอโทษนะคะ อาจจะแบบหมุนหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ลาบปลาพี่ปุ๊เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เนื้อแน่นๆ เนื้อฟูๆ เลยค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะค่ะ ที่ปุ๊ก็มีผักกับก็คือ ผักกาดจองลวกค่ะทุกคน แล้วก็เป็นถั่วลันเตาหวานนะคะ พี่ปุ๊บ่ลวกนะคะ กินสดนะคะ มันสิหวาน มันสิกรอบค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นใบมะกอกเนาะ ใบมะกอก อันนี้ก็สิเป็นผักติ้วค่ะ ผักบ่หลายค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้พี่ปุ๊ก็คือสิขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ลาบปลาพี่ปุ๊เป็นจั่งใดคะทุกคน เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่านะคะ คลิปนี้พี่ปุ๊ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ